สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรมกับผมหมีไพบูลย์ หลายคนคงจะเคยเห็นตามวัดวารามต่างๆนะครับหรือสถานที่สำคัญต่างๆที่มีพระพุทธรูปที่ทำมาจากหินหรือปูนปั้น ซึ่งบางคนเห็นแล้วก็ยกมือไหว้ บางคนก็น้อมจิตน้อมใจก็มีแต่ก็ยังมีบางคนที่ยังลังเลสงสัยว่าจะยังไงดีล่ะเพราะว่าในปัจจุบันนี้เราก็มักได้ยินกันบ่อยๆว่าการไปไหว้พระที่ทำมาจากหินจากปูนนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ซึ่งในเรื่องนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านก็ได้เคยกล่าวไว้ เมื่อตอนที่ท่านได้เดินทางไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ และได้ไปที่พระแท่นศิลาอาสน์ซึ่งได้เห็นคนจำนวนมากเข้ามากราบสักการะไหว้พระแท่นศิลาอาสน์กันเป็นจำนวนมากและในความเชื่อดังกล่าวนั้นก็จะเป็นอย่างไรจะถูกต้องหรือเปล่าหรือเป็นการกราบหินกราบปูนอย่างที่เขาเข้าใจหรือเปล่าเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมกันทางรายการเส้นทางธรรมขอโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านนะครับ วัดพระแท่นศิลาอาสน์เดิมชื่อวัดมหาธาตุตั้งอยู่ที่เนินเขาเต่าบ้านพระแท่นตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์วัดพระแท่นศิลาอาสน์เป็นวัดโบราณไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างและสร้างเมื่อไรในศิลาจารึกกรุงสุโขทัยก็ไม่ปรากฏข้อความดังกล่าวที่จะกล่าวถึงพระแท่นศิลาอาสน์แต่เพิ่งมีปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่สอง พระองค์ได้เสด็จนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์เมื่อปีพ.ศ. 2283 ดังนั้นพระแท่นศิลาอาสน์ได้มีมาก่อนหน้านี้แล้วจนเป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วไปอย่างกว้างขวางในปัจจุบันวัดพระแท่นศิลาอาสน์ได้รับการยกย่องและยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีสังกัดธรรมยุตนิกายเมื่อปีพ.ศ. 2549 เป็นที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ ได้เสด็จมาประทับนั่งบนพระแท่นแห่งนี้เพื่อเจริญภาวนาและได้ประทับยับยั้งในเวลาที่ตรัสรู้แล้วเพื่อโปรดสัตว์ซึ่งแสดงว่าพระแท่นศิลาอาสน์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านก็ได้เคยกล่าวไว้ เมื่อตอนที่ท่านได้เดินทางไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ และได้ไปที่พระแท่นศิลาอาสน์ไว้ดังนี้ พูดถึงการบูชาคำว่าไหว้ก็หมายถึงการแสดงนอบน้อมยอมถวายความเคารพ คำว่าบูชา ก็เป็นการยอมรับนับถือซึ่งกันและกันทีนี้มาพูดกันถึงว่า ถ้าเป็นที่ของพระพุทธเจ้าที่นั่งจริงประทับอยู่จริง ไหว้ก็ได้บุญถ้าบังเอิญเป็นที่ที่ชาวบ้านสร้างหลอกขึ้นมา ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงนั่งตรงนั้นแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เพราะตั้งใจหลอก แล้วเราไหว้เราจะได้บุญไหม ตอนนี้เราก็ต้องมานั่งคิดทบทวนว่าความเป็นจริงที่เราไหว้นี่เราไหว้ก้อนหินหรือเราไหว้พระพุทธเจ้า ถ้าจะว่ากันไปตามศัพท์ก็บอกว่าเราไหว้พระพุทธเจ้าเราบูชาพระพุทธเจ้าถ้าไหว้จริงบูชาจริงๆอาตมาคิดว่าได้บุญจริงๆได้บุญหนัก การแสดงความนอบน้อมการไหว้ความดีของเรา อัปปาจายนกรรมกรรมคือการอ่อนน้อมคนที่มีความอ่อนน้อมยอมเคารพนับถือบุคคลที่มีความดี ถ้าเราอ่อนน้อมต่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แสดงว่าจิตใจของเราเห็นดีเห็นชอบกับปฏิปทาของพระองค์ ที่พระองค์ทรงมีจริยาว่า 1. พวกเราไม่กระทำชั่วทั้งหมด 2. ไม่ทำความชั่วแล้วทำความดีทุกอย่าง 3. มีจิตใจผ่องใส ไม่เป็นศัตรูกับใคร มีอารมณ์รื่นเริงมีความสุขใจหาเหตุแห่งความสุขในใจให้ปรากฏนี่เราอ่อนน้อมเพราะพระองค์มีความดีจุดนี้ทีนี้การบูชาคำว่าบูชาแปลว่า ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราไม่ได้บูชาหิน เราบูชาพระพุทธเจ้า ไหว้ของเราก็ไม่ได้ไหว้หินเราไหว้พระพุทธเจ้าการบูชาแปลว่าการยอมรับนับถือ เราก็หยิบเอาเหตุสามประการนั้นเข้ามาใช้ด้วย ตั้งใจไว้ที่เดียวว่าอะไรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า มันเป็นความชั่ว เราไม่ทำตามนั้น อะไรที่พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญว่าเป็นความดี เราปฏิบัติตาม วิธีใดที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงแนะนำว่าเป็นที่มาของความสุขของใจ มีอารมณ์ผ่องใส เราก็ทำตามนั้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย การบูชาสมเด็จพระบรมสุคต ก็หมายถึงว่าการปฏิบัติตามความดีกันอย่างนี้ เห็นแล้วหรือยังว่าเป็นความดี ฉะนั้นจึงกล่าวว่า พระแท่นศิลาอาสน์ที่อุตรดิตถ์ถ้าใครจะคิดว่าเป็นแท่นหินธรรมดา ไม่น่าที่จะไปไหว้เลย ความเป็นจริงก็ควรจะเป็นเช่นนั้น ถ้าเราคิดว่าเราไหว้หินแล้ว ก็อย่าไปไหว้เลย เพราะว่าจะเสียเวลาเปล่าๆ เสียเวลาในการประกอบกิจการงาน เสียเวลาเป็นความสุข ถ้าเราคิดว่า จะไปบูชาหินแล้ว ก็อย่าไปบูชาเลย แต่ถ้าเราคิดว่าเวลานี้เราไหว้พระพุทธเจ้า ไม่ได้ไหว้หิน เราบูชาพระพุทธเจ้า ไม่ได้บูชาหิน อันนี้มีอานิสงส์เต็มที่ เป็นความดีที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ควรจะปฏิบัติ แล้วพระแท่นศิลาอาสน์ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากอุตรดิตถ์เลย ครับสรุปว่าการที่เราไปกราบไหว้พระที่สร้างด้วยหินด้วยปูนนั้น หรือแม้กระทั่งพระแท่นศิลาอาสน์ซึ่งเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าที่สร้างด้วยหินนั้นทำไมจึงมีผู้ศรัทธาเข้าไปกราบไหว้เป็นจำนวนมาก ก็เพราะว่าทุกคนนั้นระลึกถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไงครับ ดังนั้นคำกล่าวอ้างที่ว่าการไหว้หินไหว้ปูนนั้น มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็คงจะใช้ไม่ได้กับบุคคลที่เขามีความศรัทธาเลื่อมใส และรู้คุณต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรม และขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สวัสดีครับ